ทีซี ชาแนล นะครับ
เจ้ามีเขา
โอ้โห โจ้ร้องเพลงครับ ครั้งแรกในชีวิตของโจ้นะครับวันนี้
อุกอังเอา เบิดคำสิเว้าอีหล
ใส่แมสดีๆใส่แมสดีๆ
ี หากสำใด จังได้ อายต้องไปอยู่ดีเมื่อเจ้าเลื
เอา
อกสิมีเขาเข้ามา
กล้องเราอยู่ไหนวะ
โอ้โหโจ้ทำไมเสียงดีจัง
กล้องตัวนี้มาหา หมุนกล้องตัวนี้มาหาโจ้หน่อย
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ
สุดยอดเลยโจ้
หมุนไป หมุนไป โจ้เอาแค่ไม้ที่ปากก็พอแล้ว เอาแค่ไม้จูบปากก็พอ
<laughs>
เอาไม้เข้าไปไม้เข้าไป
เจ้ามีเขาคือบ่เว้าบ่บอก
มองกล้องมองกล้อง
คนร้องนี่ครับคนร้องไง
ปล่อยให้มัน
ชี้มือมา
โจ้
บาดลึกลงหัวใจ
โจ้ลิปซิงค์ครับตอนนี้
ชี้มือมา
ตาย
รักน้อยๆรักน้อยๆทำให้ดูหน่อยรักน้อยๆนี่
เจ้าคือเฮ็ด แบบนี้
ทำรักน้อยๆ
ขันเจ้าสิขึ้นเหยียบเธอทั้งสองแขนคนสิแนมหาเขาบ่เข้าที่หากอีหลี มือนี้เจ้าสิเลือกไผ หากเนาเนาเฮาสามคนต้องมีหนึ่งคนตกหล่นข้างทางเลือกระหว่าง
ดูอยู่เดี๋ยวหาว่าไปไหนอ๋อครับขอบคุณครับ
อายกับเขา เจ้าสิเอาไป
อะไรกินหอมแอดกดไลค์จ้าขอบคุณครับคุณเพ็ญศรีคุณพัฒนากรขอบคุณครับ
ขันเจ้าสิหัก แค่พอกะเธอ อายก็สิเดินจากเจ้าให้ห่างไป อย่าห่วงใย สิเป็นสิตายก็สา
31ท่านแล้วครับ31ท่านครับเย็นนี้ขอ
เจ็บสิตาย
ดูสัก 100 คนครับสัก 100คนก็โอเคแล้วครับ
เมื่อหัวเจ้า มีเขา อุกอังเอาเบิดคำสิเว้าอีหลี หักสำใด จังได้ อายต้องไปอยู่ดีเมื่อ
ทำหน้าเศร้าๆหน่อยโจ้ทำหน้าเศร้าๆหน่อยเพลงมันเศร้า
เขาเข้ามา
<laughs>
เจ็บสิตาย
เออ
เมื่อหัวเจ้ามีเขา
ใส่อารมณ์ใส่อารมณ์ <laughs> ใส่ inner ใส่ inner
อุกอังเอาเบิดคำสิเว้าอีหลี หักสำใด จังได้ อายต้องไปอยู่ดี เมื่อเจ้าเลือกสิมี
อ้าวไม่ได้ร้องไม่ได้ร้อง
เขาเข้ามา
อ้าวเข้าไปโจ้เข้าไปใกล้ๆหมอลำเลยดิ
สุดยอดนะครับโอ้โห
เข้าไปเลยเข้าไปเลยประกบเลยนี่ของแท้นี่ของแท้นี่
นี่นะครับพี่โจ้นะครับผมชอบมากเลยพี่
โจ้ lip sync ได้เหมือนมากเลยนะครับโอ้โห
โจ้บอกว่าชอบเพลงของโจ้มากนะครับ
ของแท้ของแท้ของแท้
เฮ้
เพลงนี้นะครับเป็นเพลง
ยผู้เชียร์ตาย
ร้องเพราะมากเลยร้องเพราะมาก
แรกนะครับที่โจ้ lip sync นะครับ
เราอย่าไปแคร์เราอย่าไปแคร์ปล่อยเข้าไป
เลย โอ้อ๋อโจ้อกหักเหรอ
เนาะ
โจ้ขอเพลงอีกครั้งโจ้ขอเพลงเพลงหนึ่งขอเพลงหนึ่ง
โจ้บอกโจ้จะร้องไห้แล้ว
อีกเพลงโจ้
โจ้บอกเข้าใน เนื้อเพลงมากเลยครับ inner ของโจ้
อกอังอกอังอกอัง
ผู้ใดสิเป็นนั่น
อุกอ่างเอ้า ชื่อเพลงอุกอ่างเอ้านะครับ
บัดนี้ผู้ใดเป็นอันนี้บัดนี้ของผู้หญิงบัดนี้ว่าจันผู้หญิงบัดนี้ผู้ใดมาเป็นนั่น แบ็คกราวด์ให้
เพลงอุกอังเอาบอกว่าหัน
ครับผมอุกอังเอา
โอ้โจอุกอังอีหยังนะโจ
อันนี้เพลงอะไรแนะนำ
อันนี้ก็อุกอังเอาเหมือนกันครับผมเป็นเวอร์ชันของผู้หญิงนะครับ
เอาเวอร์ชันผู้หญิงอันนี้เวอร์ชันผู้หญิง เอาคุณยายจำลองครับ เวอร์ชันนี้นะครับคุณยายจำลองนะครับ lip sync ครับให้คุณยายจำลอง lip sync นะครับวันนี้
อังเอาเวอร์ชันผู้หญิงนะคะ
เวอร์ชันผู้หญิงนะครับคุณยายจำลองจะ lip sync นะครับ
สเต็ปเยอะๆ
คุณยายครับเชิญครับคุณยาย
อย่าลืมใส่แมสใส่แมสด้วยนะครับ
ให้คุณรัชนีได้ไหมอุกอังเอา ไม่คอยอุกอังเอา
หากมื้อนั้นน้องเดินจากอายไป คงบ่ตายแค่เสียน้ำตา กับเวลา ให้หักเนาๆก็เท่านั้น เมื่ออายบ่คิดฮอดวันที่ดี หลายปีที่เฮามีหยังกัน จบสำนัน ขาดปุ๊บแล้วหยุดสำนี หากเนาเนาสามคนต้องมีหนึ่งคนตกหล่นข้างทางเลือกระหว่างน้องกับเขาอายสิเอาใคร คันอายสิหักแค่พอกระเทินน้องก็สิเดินจากอายให้ห่างไปอย่าห่วงใย
เอาค่อยๆมาหน่อยไป
สิตายก็ตา
เอาเนี่ยนะ
ย เจ็บสิตายมาหัวอายมีเขา อุกอังเอา มาคำสิเว้าอีหลี ฮักจังใด จังใด น้องต้องไปอยู่ดีเมื่ออายลืมสิมีเขาเข้ามา
ไปแล้ววันนั้นเอกไปแล้ววัน
นางเอกเอ็มวี่ไปจากแล้ววันนี้ไปซะ
เอาเพลงนี้มันต้องผู้ใส่ได้งานนี้
เอาแมนบอก
แมนตัว
เดินหนี
โจ้ย่างนี้แม่โจ้
โจ้หันหลัง โจ้หันหลังหันหลัง
คือบ่เว้าบ่บอกกัน ปล่อยให้มัน
เมสมอนต้องไปทำทางมากับจู
หัวใจเจ็บสิตาย อายคือเหตุแบบนี้ คันอายสิคิดเหยียบเพื่อทั้งสองแขนคนสิแนมหาเขาบ่เข้าที่ถามอีหลี เมื่อนี้อายสิเลือกไป เราเลือกยายหมอน
เลือกแม่หมอน
หากเราเฮาสามคนต้องมีหนึ่งคนตกหล่นข้างทางเลือกระหว่างน้องกับเขาอายสิเอาไป ท่านอายสิหักแค่พอกระเทินน้องก็สิเดินจากอายให้ห่างไปอย่าห่วงใย สิเป็นสิตาย
เอาไม่ได้กดถ่ายเนี่ย
เจ็บ
โอ้ยยายเนี่ย
เมื่อหัวอายมีเขา อุกอังเอาเมื่อคำสิว่า อีหลี
จะพูดออกเสียงทำไม
ทำได้
มันไม่มี
ได้
ถ่ายไม่ได้แล้ว
น้องต้องไปอยู่ดีเมื่ออายเลือกสิมีเขาเข้ามา พร้อมกันเจ็บสิตาย มาหัวอายมีเขา อุกอังเอา มาคำที่ว่า อีหลี หักสำใด จังใด น้องต้องไปอยู่ดี เมื่ออายเลือกสิมีเขาเข้ามา จบแล้วเพลงนี้นะคะ ขอบคุณนะคะพระเอกนางเอกเกมดีเรามากๆเลยนะคะ ฝากติดตามชมด้วยนะคะ ช่องหมอลำคู่ขวัญนะคะอุกอังเอ้านะคะอุกอังเอ้าเวอร์ชั่นผู้ชายผู้หญิงนะคะ ขอบพระคุณทุกคนเลยค่ะ
น้องต้นอ้อรัตนาดา
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้คงจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ TC Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ